สวัสดีค่ะ อยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำเมนูประหยัดอีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูกุนเชียงนะ กุนเชียงหมูของเจ๊ไน้นะ ซึ่งก็มีหลายขนาดมากนะ แต่ว่าขนาดที่ยูเอามาให้ดูอันนี้นะ จะเป็นแบบแพ็คคู่นะ ซึ่งเราก็สามารถทำกินหมดภายในวันเดียวได้เลยนะสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากแบบทำไว้ค้างคืนนะทำทีเดียวแล้วก็กินวันหนึ่งก็หมดนะเพราะว่าแค่2แท่งเองนะ2แท่งนี้ก็ประมาณ60กรัมถึง70กรัมนะความยาวประมาณสัก5นิ้วนะซึ่งกุนเชียงหมูของเจ๊ไนท์นี่นะจะมีหมูนะหมูติดมันนะเป็นเครื่องปรุงนะซึ่งเวลาที่หมูติดมันนะทุกคนเวลาที่เราไปอบเนื้อสัมผัสจะนิ่มนะถ้าใครที่แบบว่าเอาแต่หมูล้วนๆน่ะมันจะแข็งใช่ไหมคะแต่ถ้าเอาหมูติดมันนิดนึงนะมันจะนิ่มแล้วก็จะเคี้ยวง่ายนะเพราะว่ามันจะมีมันเล็กน้อยก็คือจะทำให้นิ่มนะซึ่งสามารถเอาไปทำแบบยำผัดทอดนะหรือว่าผัดไข่นะซึ่งก็ทำได้หลายอย่างนะซึ่งวิธีการทำนะก็มีหลายแบบนะแล้วก็สูตรของเขาเป็นสูตรโบราณอบเตาถ่านนะมีทั้งหมูปลาไก่แพ็คคู่แบบครึ่งกิโลก็มีนะ เป็นของใหม่นะคะเก็บได้นานสะดวกสะอาดอร่อยนะลองไปชิมกันดูนะ ลองแล้วจะติดใจนะ